ในช่วงที่แม่หมวยเจอเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะคะ ในเรื่องของคุณพ่อนะ แม่หมวยก็ยังไม่เคยออกมาพูดสักครั้งเลยนะคะ แม่หมวยอยากขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้แม่หมวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ส่วนตัว แชทส่วนตัว หรือว่าจะโทรมานะคะ แม่หมวยซาบซึ้งใจมากเลยนะคะ ว่ามีคนห่วงใยเรามากมายเลยนะคะ ในตอนนี้คุณพ่อดีขึ้นแล้วนะคะ คุณพ่อกำลังจะเลิกเหล้าแล้วนะคะ แม่หมวยก็หวังว่าคุณพ่อจะดีขึ้นในทุกวันนะคะ แม่หมวยสวดมนต์ เล่มใหญ่ทุกวันนะคะ แล้วก็ขอพรให้พ่อกับแม่ทุกวัน ขอให้ท่านเป็นคนดี คิดดี ทำดี พูดดีนะคะ แม่หมวยขอบพระคุณจากใจเลยนะคะ ขอบคุณบอสกุ้งนะคะ ที่มอบโอกาสดีๆให้แม่หมวยได้ไปทำงาน ได้เป็นแอดมินให้นะคะ และยังแนะนำแนวทางที่แม่หมวยได้มาเป็นแม่หมอในวันนี้นะคะ เป็นเพราะว่าคุณกาญจนานะคะ บอสกุ้งนะคะ แนะนำให้มาทำในสิ่งนี้นะคะ เราชอบในแนวทางนี้เราเป็นสายมูอยู่แล้ว บอสบอกว่าทำไมเธอไม่ทำเลยให้จริงจังเป็นกิจจลักษณะ เพราะปกติแม่หมวยให้คำปรึกษาเพื่อนมากมายเลยนะคะ บอสบอกว่าก็เปลี่ยนจากการปรึกษามาเป็นการเปิดไพ่ดูสิ เราก็ได้มาลองทำ สามเดือนผ่านมาแล้ว พบความสุขมากมายเลยนะคะ ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่ลูกดวงตอบกลับมาว่าแม่ค้าดีขึ้นแล้วค่ะ แม่ค้าสบายใจ ในสิ่งที่คุณสบายใจก็คือทำให้เราประสบความสำเร็จเลยนะคะ ความประ- เอ่อ การประสบความสำเร็จของแม่หมวยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีเงินทองมากมายนะ ประสบความสำเร็จในที่นี้ก็คือทุกคนมีความสุขสบายใจที่ได้คุยกับเรานะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ ไม่ว่าแม่หมวยจะทำอะไรขายอะไรก็คือ support ทุกอย่าง ก็อยู่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ แม่หมวยซาบซึ้งใจนะคะ ทุกคนเอ็นดูครอบครัวของแม่หมวย รักแม่หมวย ทุกคนที่เปิดไพ่กับแม่นะ ไม่ใช่แค่แม่นะคะที่อิ่มท้อง แต่ครอบครัวของแม่ แม่เลี้ยงดูคนเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ยายของแม่ที่อยู่อุดรธานีนะ แล้วก็มีน้อง น้องเจ น้องจ๋าอีก ทุกคนได้มีส่วนช่วยให้ครอบครัวของแม่หมวยดีขึ้นนะคะ กราบขอบพระคุณจากใจนะคะ และหวังว่าจะอยู่ด้วยกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ คติธรรมที่เกิดจากเรื่องนี้จะสอนให้รู้ว่าการมีสติจะสามารถผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างไปได้ อย่างดีขึ้นนะคะ ขอบคุณอีกหนึ่งคนที่จะขอบคุณไม่ได้เลยก็คือขอบคุณสามีนะคะ ที่ให้สติแม่หมวยอยู่ข้างแม่หมวยอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ให้สติเราเป็นที่พึ่งให้เราในวันที่เราแย่และอ่อนแอที่สุด ขอบคุณคุณณัฐพลนะ ที่ทำให้แม่หมวยมีวันนี้ เป็นแม่หมวยที่เข้มแข็ง เป็นแม่ เป็นแม่หมวยของทุกคน ที่สามารถรับฟังปัญหาแก้ไขปัญหาของทุกคนได้เยอะเลย ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะก็คือชีวิตนี้โชคดีมาก สมมติว่าแม่อยู่บ้านใช่ไหม ก็จะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หิ้วอาหารมา แล้วก็มาทำอาหารกินกัน ก็คือทำงานฟรีแลนซ์นะคะ อยู่บ้านไม่ได้มีงานประจำนะ ไม่ได้ไปทำบริษัทอะไรอย่างนี้ ทุกคนก็สามารถมาเล่นกับแม่หมวยได้ ใครคิดถึงแม่หมวยก็มาพบเจอแม่หมวยได้ที่บ้านของแม่หมวยที่วังตะมอนนะจ๊ะ ใกล้ๆกับตลาดป้าสวัยเด้อ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ เออ บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ